สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาบีบสกุชชี่ตามอิโมจิกันคือทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเรามีสกุชชี่เพิ่มนะคะเดี๋ยวเราขอมาระบายสีสกุชชี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว ดูอูดังงงยิ้มมา
ไม่เคยคิดเลย
สวย
อืม
โจ
เคยคิดหรอกคิดมันจะนั่นได้
ใส่ใจมั่งนี้ เขาสอนเขาบอกว่าใส่ใจมั่งโสแล้วโอ้
ประมาณนี้นะทุกคน
บอกหลายรอบ
โอ้ยแม่เราก็บ่นอยู่ได้รำคาญเลย
ตายแล้ว
คนจะเป็นประมาณนี้อุ้ยสวย ก็ทุกคนแล้วเราก็จะมา
เวลากินก็ห้ามเล่นนะโทรศัพท์อ่ะ เก็บก่อนเลย
ลงสี ค่ะทุกคน และเราก็จะมาเอาสีนี้ดีไหมสีนี้สีเขียว โอเคเหมาะกับอะโวคาโด โอ้ทุกคนคือมัน อันนี้มา ดู ดาโอเยียยาอาชะอัมซูเลียสอพี
หาไปเตะอะไรนั่น
เดี๋ยวนะทุกคนเรามาลองบีบก่อนโอ้คือสโลมาก เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเรา โอ้มัน ใส่ ลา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  ไอ้น้องชู ถูกต้องนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองบีบสกุชชี่ทำอิโมจิกันเลย อย่างแรกที่พี่เอาของมาก็คือสตรอเบอรี่ คือสตรอเบอรี่มีกันทุกคลิปเลยนะทุกคน สตรอเบอรี่ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะรู้แล้วนะ
เขา
ตัวไปออกค่ะ
หลาน
มันเราเชื่อ ตัวน้องตัวนี้นั่นเองเดี๋ยวเราขอไอ้นี่หน่อยลงสีในแบบ
หลานอยู่
เราขอว่า อะไรรู้ไหมเพราะว่า
โอ้อยากกินไข่เจียว
จากฟ้าโอเคมาบีบกันเลยคือหน้ายิ้มคือสโลมากนะทุกคน
ขาว
จากตราโอ จากพารา เดินละดงเงย เน่งนั่งเน่งนั่ง คือพออันนี้แบบก็บีบเละแบบ แข็งขึ้นทันทีนะทุกคน
ต้านทานทุกสภาพอากาศด้วยตาข่ายกันฝนและแสงแดดคุณภาพสูง
แล้วทุกคน
ทางร้านมีโปรโมชั่น 1 แถม 1 2 แถม 2 และส่วนลด
โอ้โห
70%สำหรับลูกค้า 99 คนแรก ผลิตจากวัสดุโพลีเอทิลีนที่มีฉนวนกันความ
ประมาณนี้เลยนะ ก็เราก็
ผักหมี
คือหน้าจูบแล้วก็เป็นอะโวคาโด เราเพิ่งไปชิมไปเมื่อกี้เลย
กินจ้า
<coughs> นะสโลมาก ต่อไปนะคะ จะเป็นอุนจินั่นเองเนาะ กดอุนจิได้หุ่นยนต์กดหุ่นยนต์ได้อุนจิแน่เลย คือสวยมากอุนจิสีเหลืองอะทุกคน คือสวยเลยขนาดนี้ ประมาณเนี้ย
ต้านทานทุกสภาพอากาศด้วยตาข่ายกันฝนและแสงแดดคุณภาพสูง
โอ้ย
ทางร้าน
โอเคนะทุกคน ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้อง แมงมุมนั่นเอง ทุกคนมันมีใน ยูทูบสตรอเบอรี่แล้วก็อะโวคาโดแล้วก็อุจิแล้วก็ เป็นอันนี้แมงมุม โอเคทุกคนเราก็จะเป็นประมาณนี้ใครที่ขอเรามาได้ก็ขอมาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะบ๊ายบาย